ในเหตุการณ์วิกฤตตอนนี้ เขาเหล่านั้นหายไปไหนคนหาย จนโซเชียลมีเดียสื่อสังคมออนไลน์เรียกหาว่ามีไหนผู้แทนของประชาชน เวลาพูดเป็นข่าวในสภาผู้แทนราษฎรนอกสภายืนแถลงเป็นวักเป็นเวงเป็นเยี่ยวเป็นตดเนี่ย วันนี้คุณหายไปไหนกันสว ที่เป็นคนของพลเอกประวิตรหายไปไหนกันหมด แต่วันนี้เราได้อะไรทราบไหม ประชาชนได้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เราได้เห็นเชิงสังเคราะห์ เชิงสังเคราะห์ว่าในยามวิกฤตมีใครกี่คนพวกนักการเมือง ที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยอ้างเรื่องเดโมแครซี เพราะประชาชนเดือดร้อนจริงๆหายหมด เพราะเขากลัวจะขอตังขอเงิน หายหมด เหลือเพียงรัฐบาลเท่านั้นที่ช่วยคุณตอนนี้ แล้วก็พวกเรานะที่ช่วยเหลือกันเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook รับชมทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องของ ประเด็นที่น่าสนใจแบบคนหาย เรื่องสสสวหายหัวไปไหนหมดนะ ในยามวิกฤตของชาติเนี่ยสสสวหายกระบาลไปกันไหนหมด เป็นคำถามที่ถูกถามในโซเชียลมีเดียเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งเลย หายหัวไปไหนฮะ ประชาชนถามหา นะ ที่ผ่านมาผมเคยได้พูดถึง ที่มาของสสสวใครไม่ทราบเล่าให้ฟังนะสสมาจากไหนสสมาจากการเลือกตั้งฮะ พรรคการเมืองเป็นคนส่งแล้วก็เข้ามีการเลือกตั้งก็เข้ากลับมาเป็นสสของประชาชนมีทั้งหมด500หรือเรียกว่าสภา500นั่นเอง ถูกตัดไปตัดมาถูกตัดสิทธิ์นะครับทางการเมืองก็เหลือ400กว่าสวมาจากไหนสวแบ่งเป็น2ส่วนเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่ง นะมาจาก การแต่งตั้งโดยคณะคสช.ที่มอบให้พลเอกประวิตรเป็นคนดำเนินการแต่งตั้งคนของพลเอกประวิตรทั้งนั้น ที่เป็นสว นะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภา อีกส่วนหนึ่ง มาจากผบ.เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศผู้บัญชาการสูงสุดปลัดกลาโหม นะครับ อีกส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน 50 คนสวเหล่าทัพก็มี5นะครับที่เหลือ200พลเอกประวิตรเลือกมากับพวกเลือกเข้ามา อีก5อีก50มาจากไหน มาจากการเลือกตั้งทั่วประเทศ นะครับซึ่งมีทั้งหมด 7,000 กว่าคนเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งคัดเหลือ50 คน นะ ผมก็ไปลงสมัครเหมือนกัน นะตอนแรกมีหนังสือเป็นทางการจากคสช.มาถึงผมเลยว่าคุณได้มีคุณสมบัติพร้อมโน่นนี่นั่นได้เป็นสวละ ต่อมาก็เขามีการประชุมใหม่ นะก็ให้พลเอกประวิตรมานั่งแล้วก็ยกเลิกหนังสือดังกล่าว จากเดิม ที่ได้เป็นสวแล้วจากหนังสือยืนยัน ปรากฏว่า ชื่อไปเป็นสวสำรองอันดับที่20จากการเลือกตั้งผมก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอกเป็นก็เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรสสก็มีทั้งสวสสก็มีเป็น2ส่วน ในยามวิกฤตตอนนี้ สภาเป็นยังไงสภาปิดนะ ปิดสมัยการประชุมทั้งสสทั้งสว แล้วก็กลัวโควิด -19 ก็ไม่มีการประชุมวิสามงสามัญสาเมนอะไรไม่มีการประชุมทั้งนั้น แต่สสสวกินเงินเดือนของประชาชนแสนกว่าบาท110,000เกือบ120,000แล้วก็มีผู้ช่วยผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็เยอะแยะมากมาย นะครับรวมแล้ว5 6 ถึง 7 ตำแหน่งอีกแสนกว่าบาทรวมแล้วสว1คนกับสส1คน ได้เงินเดือนประมาณ 220,000 โดยส่วนใหญ่ ตำแหน่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญโน่นนี่นั่น นะครับ จะเป็นเงินเดือน นะครับ ที่คนเหล่านั้นไม่เอาเขาเอาตำแหน่งเฉยๆเงินเดือนเอาให้สสหมด คือมันเกิดสตาร์ทการโกงอะตั้งแต่สตาร์ทเริ่มต้นเลย ญาติพี่น้องมาอยู่เงินเดือนเอากันเองไม่พอเดี๋ยวนี้คนเซ็นรับเงินเดือนเนี่ยเป็นสสเซ็นรับเงินเดือนหมดแล้ว นะครับ ซึ่งผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะใครไม่รู้ก็รู้ไว้ด้วยนะ ก็มีจำนวนมากก็ทำวิธีนี้ไม่ได้หมายอาจจะไม่หมายถึงทุกคนทำแบบนี้นะ จำนวนมากที่ทำแบบนี้ ผมเคยเรียนว่าในยามวิกฤตเนี่ยสว ต้องมีปัญหาแน่ๆเพราะจะต้องถูกโจมตีว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งซึ่งความจริงมาจากการเลือกตั้ง50คน ปรากฏว่าผบ.เหล่าทัพทั้งหมด5คนทัพบกทัพเรือทัพอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็ปลัดกลาโหมเขาเอาเงินเดือนทั้งหมดที่เป็นสวให้กับกองทุนโควิด -19 ให้ไปแล้วนะ นายกรัฐมนตรีให้เงินเดือนส่วนหนึ่งคณะรัฐมนตรีให้เงินเดือนส่วนหนึ่งเขาตั้งกองทุนโควิด -19 ขึ้นมา ผมเรียนว่าจะต้องไปบอก นะครับท่านประธานวุฒิท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎร นะครับเพื่อที่จะ เอาเงินเดือนของท่านทั้งหลายที่มาจากภาษีของประชาชนกลับมา ช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต นะครับ ปรากฏว่า ท่านพรเพชรประธานวุฒิสภา ก็ทำหนังสือถึงสวทุกคนตอนแรกเกี่ยงกันเอ้ยสวก็มีความรับผิดชอบโน่นนี่นั่นทำหนังสือถึงสวทุกคนเลยสวทุกคนเนี่ยเอาเงินเดือนครึ่งหนึ่งเนี่ย นู่นนะ <coughs> ไปให้กับกองทุน เป็นหนังสือเป็นไปแล้วนะเป็นหนังสือไปแล้วเป็นทางการไปแล้วเพราะว่าสภาก็ไม่ได้เกิดเปิดประชุมอะไรนี่ นะ ก็ ซึ่งสวจะต้องได้รับการยินยอมจาก เขาเรียกว่าต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าตัวก่อน สมาชิกก็ต้องยอมก่อนตามหนังสือของประธานวุฒิเอาเงินเดือนครึ่งหนึ่งตอนนี้นะซึ่งผมเคยเรียกร้องแล้ว คุณต้องรับผิดชอบสส ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง มีเพียงคนเดียว ที่ยอมเอาเงินเดือนของตัวเองตลอดระยะเวลา3ปีจนกระทั่งยุบสภาเนี่ย ให้กับกองทุนโควิด -19 และทำหนังสือเป็นทางการและแถลงเป็นทางการ คือมงคลกิจสุขศรีธรานนท์แห่งพรรค อะไรของเขาเนี่ยนะพรรคของเขาเนี่ยสีไทยศรีวิไล มีคนเดียว ก็มีบางคนนะอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็บริจาค 100,000 การช่วยเหลือโควิด -19 จนพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าสสถ้าไม่ลงพื้นที่คราวหน้าจะสอบตกนะ ก็มีสสบางคนเอาของไปแจกไปช่วยเหลือประชาชนแต่น้อย น้อย ในเหตุการณ์วิกฤตตอนนี้ เขาเหล่านั้นหายไปไหนคนหาย จนโซเชียลมีเดียสื่อสังคมออนไลน์เรียกหาว่ามีไหนผู้แทนของประชาชน เวลาพูดเป็นข่าวในสภาผู้แทนราษฎรนอกสภายืนแถลงเป็นวักเป็นเวงเป็นเยี่ยวเป็นตดเนี่ย วันนี้คุณหายไปไหนกันสว ที่เป็นคนของพลเอกประวิตรหายไปไหนกันหมด แต่วันนี้เราได้อะไรทราบไหม ประชาชนได้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เราได้เห็นเชิงสังเคราะห์ เชิงสังเคราะห์ว่าในยามวิกฤตมีใครกี่คนพวกนักการเมือง ที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยอ้างเรื่องเดโมแครซี เพราะประชาชนเดือดร้อนจริงๆหายหมด เพราะเขากลัวจะขอตังขอเงิน หายหมด เหลือเพียงรัฐบาลเท่านั้นที่ช่วยคุณตอนนี้ แล้วก็พวกเรานะที่ช่วยเหลือกันเอง ผมต้องเรียนไง ประเทศไทยถ้าไม่มีการปฏิรูปประเทศให้เรียบร้อย ประชาชนจะไม่ยอมรับการบริหาร ประชาชนได้รู้ซึ้งแล้วยังพรรคการเมืองนักการเมืองที่คุณเชียร์ทั้งหลายเนี่ยคนนั้นเชียร์พรรคนั้นคนนั้นเชียร์พรรคนี้คนนั้นเชียร์สีนั้นสีนี้เป็นไง ตามหาคนหายเจอไหมสสบ้านท่านมีไหนเจอหรือเปล่าบางจังหวัดเจอโดยส่วนใหญ่ไม่เจอเลย หายหัวหมด เขาได้เห็นอะไร ต่างจากประเทศอื่นไหมต่างจากประเทศอื่นประเทศอื่นนักการเมืองลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนแก้ไขปัญหาให้หมด ใครช่วยเหลือประชาชนผมบอกเป็นเรื่องดีนะบางคนก็มีบางคนแต่โดยส่วนใหญ่ไม่มีเลย ฟัง ที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยก็ต่อต้านสวแต่ขณะเดียวกันสสแม่งสังกะบวยห่วยแตกหมาไม่แดก น้อยคนที่จะช่วยเหลือ จริงหรือเปล่า มีไหนอะประชาธิปไตย มีไหนอะประชาธิปไตยกินได้มีไหนอะ ตอบหน่อย หุ้นส่วนตอบหน่อยประชาธิปไตยกินได้ไอประชาธิปไตยเหล่านั้นเอามาให้ท่านผู้ชมหรือยังให้หุ้นส่วนหรือยังกินได้หรือยัง เป็นไง ในยามวิกฤตทำให้เราเห็นอะไรต่างๆมากขึ้น <coughs> ทุกตัวทั่วคนเลยเนี่ยเขายึดอะไรทราบไหมเขายึดประโยชน์ของเขาเป็นสำคัญ อำนาจตำแหน่งหน้าที่ เงินที่บอกว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เงินส่วนตัวเขานะเงินที่เขาเอาจากภาษีพวกเราไปควรจะเอามามีสวจ่ายครึ่งหนึ่งสสบอกว่าไง บอกว่าไม่มีนโยบาย นี่เดี๋ยวคนเดียวที่มายืนยันคือ มงคลกิจ คนอื่นไม่มี นี่ขนาดเงินจากภาษีพวกเราในขณะที่สภาหยุดทำการ กรรมาธิการหยุดทำการแต่เขาก็ยังกินเงินเดือนและภาษีของพวกเราอยู่ในยามวิกฤต เห็นหรือยัง ได้เห็นธาตุแท้ของนักการเมืองหรือยัง ดีฮะ ผมว่าดี ดียังไงทราบไหม ประชาชนได้มีสติคิดมากขึ้น ทำไมที่เป็นแบบนั้นเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แค่หลับตาฝัน ทุกวันฉันยังเป็นห่วง ไม่กล่องดวงใจ ให้ปลอดภัยก้าวไปด้วยกัน ขอแค่วันนี้ ที่เราต้องสู้กับมัน ก้าวไปพร้อมกัน ไม่ต้องหวั่นอุปสรรคใดๆก็ตอนเกิดมา ไม่มีอะไรติดตัว ทำดีทำชั่ว ติดตัวนั้นมาทีหลัง มันก็แค่วันนี้ ขอให้ใจเรามีพลัง หลายคราเราพลาดพลั้ง จากเรื่องราวต่างๆนานา มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เราต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เรา ต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัว วิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกาย แต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกาย แต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่โควิดภัยพา เราจะผ่านไป พร้อมๆกัน แค่โควิดภัยพา เราจะก้าวไปพร้อมกัน